สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปุ๊กก็พาลงเขาอีกแล้วนะคะ ที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ว้าว ผ่านมาหลายโค้งแล้วค่ะ แต่โค้งนี้เจ๊ปุ๊กคิดว่าน่าจะ สวย เพราะว่ามีสัญลักษณ์สีแดงเยอะมาก เดี๋ยวมาชมวิวนะว่าจะเป็นยังไงสวยเหมือนเจ๊ปุ๊กพูดไหม แต่มองไปเหมือนกับ เหมือนกับถนนเอ่อ เอ่อทางไปอ่ะเขาปักอ่ะเขาปักธงชัยอะไรคล้ายๆกันเลย ถนนคล้ายกัน รถสิบล้อก็เยอะด้วย เห็นไหมถนนรื่นด้วย ว้าว มาดูนะคะวิวจะสวยงามไหม แต่เจ๊ปุ๊กว่าสวยอยู่แล้ว เป็นครั้งแรกที่เจ๊ปุ๊กมาที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนาะครั้งแรกเลยค่ะ ถามว่าเจ๊ปุ๊กเมารถไหมไม่เมานะเจ๊ปุ๊กก็โชคดีเป็นผู้หญิงที่ไม่เมารถ แต่เมาอย่างอื่น อย่างอื่นนะเมา แต่รถไม่เมา ลงแล้วนะคะ ลงแล้วนะคะ ว้าว ดูถนนก่อนนะคะ ดูถนนก่อน โอ้เจ๊ปุ๊กนี่ลั่นปัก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 กันเนี่ยหูอื้อหมดแล้ว อุ้ยนี่บรรยากาศคล้ายๆเขาปักจริงๆด้วยตัวเองมีที่มีที่รถแบบว่าเบรกไม่อยู่อ่ะ เออนั่นน่ะเห็นไหม ถ้ารถสิบล้อเบรกไม่อยู่เขาต้องเลี้ยวเข้าไปนะแล้วฟืดเข้าไปตรงนั้นนะหยุดแน่นอนนะไอเบรกไม่อยู่ก็ไปตรงนั้นเลยนะ นี่เตรียมขึ้นแล้ว คล้ายๆเนาะคล้ายๆกันนะ คล้ายๆเลยอ่ะจะบอกว่า ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหาวิวเจอ การเที่ยวที่แบบว่าเราไม่เคยไปที่เราไม่เคยไปมันก็มีอะไรตื่นเต้นนะตัวเองนะ มันตื่นเต้นแบบเออนะมันแปลกหูแปลกตานะอะไรเงี้ยว้าววิวข้างทางสวยมากตัวเอง สวยจริงๆ เดี๋ยวเจ๊ปุ๊กจะแซงแล้วนะแซงเลยดีกว่าคันรถตู้นี่มันบังทิวทัศน์ของเจ๊ปุ๊ก แซงแล้ว ว้าวสวยมากเลยวีนั่งดีๆนะลูกนะนั่งดีๆนะอ้วนนะ อ้วนอย่าตีลังกาหงายท้องเหงนะ ว้าว กำลังลงแล้วนะคะ มานั่งรถเจ๊ปุ๊กขับให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงอ่ะซิ่งขนาดไหน อายุมากแล้วแต่ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ไปต่อนะคะว้าวถนนสวยมากเลยตัวเอง สวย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 จริงๆมาถึงนี่ก็ตอนนี้ก็ประมาณสองโมง บ่ายสองโมงบ่าย บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงแล้วเนาะ แดดก็เริ่มเผาแล้วเนี่ย ฝั่งทางโน้นเป็นฝั่งขึ้นขึ้นเขา ฝั่งเจ๊ปุ๊กนี่เป็นฝั่งลงเนินนะลงเขา สวยอะที่ที่กันหินถล่มเองดู กันดินสไลด์ลงมา เวลาหน้าฝนเนี่ยอันตรายอุ้ยวิวสวยมากตัวเอง นี่อยู่ข้างล่างสิ ช่องหยุดรถฉุกเฉินเนี่ยสำหรับรถรถหนักอะตัวเองจะเอาไม่อยู่เนี่ย จะต้องเข้าไปที่ช่องฉุกเฉินนะ ว้าว สวยมากเลยตัวเอง สุดยอดเลย เห็นไหมเห็นไหมตัวเองดูสิ ว้าวกว้าง มีความสุขจังเลยตัวเองโคตรสวยเลยอะ อยากจะปกโชคดีที่ได้มา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ว้าวอุ้ยไอตรงรถที่ที่นั่นนะมีร่องรอยนะตัวเองเห็นไหมมีร่องรอยการนะเบรกเอารถไม่อยู่นะนู่นน่ะ เออ ทำด้วยทราย ไปต่อนะครับ ว้าววิวสวยมาก หูอื้อหมดแล้วเนี่ยเจ๊ปุ๊กอ่ะ <coughs> อื้อหมดแล้วเสียดายมันย้อนแสงตัวเอง ทำ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะตัวเองมันย้อนแสงไม่สวยแล้วอะโอเคเนาะ